สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ปลาแดกน้อยแดนปลาดิบเหมือนเดิมค่ะ ช่วงเดิมค่ะ กินข้าวคือเก่าค่ะ เนี่ยพบกับเมนูของเรานะคะ ไก่ย่างสองสัญชาติค่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม โอ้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  เนี่ย มา บ่เว้าหลายยายห่างคือเก่ากินค่ะ <laughs> กินเลยค่ะ อีได้ หัวเจ้าเทะนะ พี่น้อง พี่น้อง โอชิไหม
うん
พี่น้อง
うん。
ไก่ย่าง อืม เขาเรียกว่าซอส อืม โอ้ย เนี่ยค่ะ น้ำจิ้มแจ่วค่ะ <laughs> ได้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  อันนี้น้ำจิ้มแจ่วค่ะ อืม โฟกัสบ่ เฮีย อืม
Different.
อืม อร่อยสิ กินด้วยกัน หอมคือเก่าค่ะ อืม อันนี้สัญชาติญี่ปุ่น ใช้หมักซอสญี่ปุ่น มาค่ะ อืม Collect this one. ไม่ได้ค่ะ บิ๊กจ้าโอเคโอเคขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องแต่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  cannot do ダメ Listen <laughs> ไก่ย่างร้อนๆค่ะ ไก่ย่าง อันนี้สูตรจิ้มแจ่วค่ะ อืมดูดนิ้วอีกแล้ว แต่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 โปะแจ่วลงไป โปะแจ่วลงไป กินค่ะ
うん。おいしい。
อืม โออิชิอร่อยมาก เบิ่งสิให้เบิ่งผู้บางคนพี่น้อง ดูได้เฉพาะขานะคะ โอเค
うん。
Cannot see face でしょ
うん。
<laughs> พี่น้องกันนะคะ แต่ว่าเบิ่งหน้าเดี๋ยวเบิ่งหน้าบ่ได้
うん。Still record.
หึอืมมาแล้วเลยค่ะมาค่ะไก่ย่างこれはもっと美味しい。 <laughs> มีซอส โอ้ย นี่ค่ะ โอกาสบ่ไก่ย่างสูตรจิ้มแจ่วค่ะ อืม อยากลองบ่
อืม
อืม เฟรนช์ฟรายเฮ็ดเองพี่น้อง ไม่โฟกัสอะ this one เฟรนช์ฟรายเฮ็ดเอง แซ่บ กรอบนอกนุ่มในค่ะ อือแซ่บ สูตรคันอยากได้ทักเข้ามาเด้อ บื้ยเพิ่นเฮ็ดก็ยังเพิ่น เป็น professional มาแค่นี้พี่น้อง มานิดๆหน่อยๆมื้อนี้ ไก่ย่างสองสัญชาติค่ะ ซอส ญี่ปุ่นแล้วก็ซอส ประเทศไทยเราแล้วก็เฮ็ดเฟรนช์ฟรายเฮ็ดเองมื้อนี้ มากินให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆโชคดีมีความสุขทุกผู้ทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง เอ่อปลาแดกน้อยแดนปลาดิบไม่ได้ค่ะน้องใหม่ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>